12.2 นะครับเราคุยกันเรื่อง สูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์นะครับ โอเค ดูกันนะครับ ในส่วนของการเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์เนี่ยนะครับ เราก็จะเขียนได้ในลักษณะมีรูปแบบอันดับแรกก่อนนะ อันดับแรกนะครับเราอาจจะมองเห็นในรูปแบบโซ่ตรง นะครับโซ่ตรง นะครับ อันดับที่2อาจจะเป็นโซ่กิ่งนะครับโซ่ตรง โซ่กิ่ง แล้วก็เป็นแบบวงนะครับแบบวง นะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่า โซ่ตรงนะฮะโซ่ตรงก็จะเป็น C ต่อ C เช่น แบบนี้นะฮะ แบบนี้เราเรียกว่าโซ่ตรง นะครับ อันนี้คือโซ่ตรง นะเราดูที่คาร์บอนต่อกับคาร์บอนนะฮะคาร์บอนตัวสีเทาๆนะฮะต่อกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้ตรงจริงนะแต่มันเป็นฟันปลานะครับแต่เราเรียกเวลาเราเรียกก็คือเราเรียกพวกนี้เป็นโซ่ตรงนะครับ อันนี้คือแบบแรกนะครับโซ่ตรง ขออนุญาตแคปภาพนิดนึงนะครับแป๊บนึง ทีนี้ในส่วนต่อไปก็คือ กรณีที่มันเป็นโซ่กิ่งนะครับโซ่กิ่งก็คือตัว อาจจะมีตัวหนึ่งไปต่อออกมาเป็นกิ่งแบบนี้นะครับ โซ่ตรงก็คือตัวด้านบนนะ4ตัวนะครับ แล้วก็มีกิ่งออกมา1ตัวด้านล่างสีฟ้าๆเนี่ยนะนี่เขาเรียกว่าโซ่กิ่งนะครับ แบบนี้นะเป็นโซ่กิ่งนะครับเห็นไหมครับกิ่งมีกิ่งยื่นออกมา ครับ หรือเราจะมองนับนะครับอาจจะมีกิ่งตัวนี้ออกมาอีกก็ได้แบบนี้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าโซ่กิ่งนะครับ มีตรงยาวๆมา แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมี อันนี้คือกิ่งของเขานะครับ ตรงมาอย่างนี้นะฮะตรงยาวแล้วมีกิ่ง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าโซ่ตรงโซ่กิ่งนะครับโอเคนะครับ ทีนี้แบบวงล่ะ แบบวงก็หมายความว่าอะไรหมายความว่า เราก็ต่อกันเลยนะฮะ ต่อกันแบบนี้นะฮะสังเกตนะครับเห็นไหมครับ อันนี้มันจะต่อกันเลยนะครับไม่มีหัวไม่มีปลายนะครับมันจะหมุนวนกันเลยนะครับ อันนี้คือแบบวงนะครับนี่ C3 นะครับ สมมุติเราต่อแบบวงแบบ C4 นี่ก็จะเป็นแบบวงแบบ C4 นะครับแบบวง นะครับอันนี้ก็เรียกว่าไซโคโพเพนนะครับไซโคแปลว่าวงโพเพนโพไม่ใช่นะครับไซโคบิวเทนนะครับบิวแปลว่า4นะครับ เทนก็คือพันธะเดี่ยวนะครับ เมื่อกี้เรารู้ไปแล้วนะครับ แบบเส้นแบบ กิ่งแล้วก็แบบวงนะครับโอเค อันนี้คือเขียนเวลาเราเขียนก็จะพบอยู่3หลักๆรูปแบบเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้ในการเขียนเนี่ยนะครับจะเขียนแบบแรกเราเขียนแบบลิวอิสนะครับลิวอิสก็คือเป็นแบบ จุดนะครับแบบจุด นะครับเวลาจุดเนี่ยจุดตามเวเลนอิเล็กตรอนก็คือตามหมู่ นะเวลาจุดเราจุดตามหมู่นะครับ มีการจุดแล้วก็แชร์อิเล็กตรอนร่วมกันนะครับเพื่อให้ครบเวลาแชร์อิเล็กตรอนเนี่ยเราจะแชร์อิเล็กตรอนให้ครบ2หรือครบ8นะครับเป็นไปตามกฎออกเตตนะครับ ครบ2ก็จะมีอะไรบ้างมีไฮโดรเจนกับฮีเลียมนะครับครบ8ก็จะมี พวกธาตุอื่นๆนะครับนอกจากไฮโดรเจนกับฮีเลียมนะครับเช่นอะไร เช่นนะครับเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้สังเกตนะฮะ เราสังเกตอะไรสังเกตว่า ตัวคาร์บอนเนี่ยคาร์บอนอยู่หมู่ที่4ก็จะมีเวเลนอิเล็กตรอนเท่ากับ4นี่คือเวเลนอิเล็กตรอนของเขานะฮะ นี่คาร์บอนนะครับ4อิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนวงนอกสุดไฮโดรเจนอยู่หมู่ที่ 1นะฮะหมู่ที่1ก็จะมีอิเล็กตรอนรอบล้อม ไฮโดรเจนแค่1นะครับ แบบนี้นะครับอันเวลาเขามาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเขาก็จะแชร์พยายามแชร์อิเล็กตรอนร่วมกันนะครับหมายความว่าอิเล็กตรอนคู่แต่ละคู่เนี่ยนะฮะมันจะแชร์ ร่วมกันแบบนี้ ร่วมกัน นะแชร์ร่วมกัน นะครับแชร์ร่วมกันเสร็จปุ๊บนะครับมันก็เกิดเป็นพันธะนะครับเราก็จะเขียนออกมาในรูปของแบบเส้นได้แบบนี้นะครับ นี่คือแบบจุดนะครับแล้วก็แบบเส้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเขียนแบบย่อ นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ออกมา อันนี้คือแบบแรกก็คือแบบจุดนะฮะอันนั้นลูกเรียนต้องเข้าใจว่าเวลาเขียนแบบจุดเนี่ยเราต้องรู้ว่า สิ่งที่เราจะเขียนเนี่ยนะครับ มันอยู่หมู่ไหนนะฮะมันอยู่หมู่ไหน ไม่ชอบเมาส์มากเลย เมาส์คงมีปัญหากดไม่ได้ จ้ารู้ว่าไง
มันมีตัวอะไรอยู่ข้างๆตรงมันเป็นเหมือนต่อ
เหรอเดี๋ยวพ่อไปดูให้แป๊บหนึ่ง
หนูไม่กล้าอยู่ใกล้ มันมีตัวต่อ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง1 นาทีครับ ให้ลูกดูยังไง
เดี๋ยวมันเกาะอยู่ตรงนั้น
ให้พี่ตีไล่ดิ
หนูก็กลัวแล้วหนูก็มาอยู่ใต้นี้แล้วก็มาหาพ่อ
เหรอโอเค ไปแล้วใช่ไหม
ไม่ กันหนูกลัว
เอามันไปแล้วไป หาไม้กวาดมาไล่มันไป
ไม่ดีกว่าหนูเดี๋ยวมันตอดหนูกว่า
ไปแล้วทำงาน ต่อนะครับผม โอเค กรณีแบบจุดผ่านไปนะครับ แบบเส้นนะครับลิวอิสแบบเส้นก็อย่างที่ครูบอกนะครับ แบบเส้นก็คือเราอิเล็กตรอนคู่คู่หนึ่งเนี่ยมาเขียนเป็น1เส้นนะครับเขียนเป็น1เส้นนะครับแล้วก็แบบผสม แบบผสมก็หมายความว่ามีทั้งจุดแล้วก็มีทั้งเส้นผสมกันนะครับลองไปดูกัน ตัวนี้นะฮะ เราดูแบบเส้นแบบจุดกันก่อน แบบจุดเนี่ยนะครับ ขอใช้สีนี้แล้วกัน ดูแบบจุดนะครับสังเกตครับตัวแรกเราดูที่คาร์บอนก่อน นะครับ คาร์บอน นี่นะ อยู่หมู่ที่4นะครับมี4จุดล้อมรอบแบบนี้นะครับโอเคไหมครับ ไนโตรเจนอยู่หมู่ที่5นะฮะหมู่ที่5นะครับ ล้อมรอบตัวเองก็5จุดแบบนี้โอเคไหมครับ ทีนี้มันมีไฮโดรเจนเข้ามาจับนะครับสังเกตสูตรของเขานะครับ CH ห้อย3 N H ห้อย2นะครับไฮโดรเจนมาล้อมรอบ3ตัวไฮโดรเจนนะครับก็ล้อมรอบตัวเองมีแค่1จุด นะครับ1จุดก็คืออยู่หมู่ที่1เห็นไหมฮะ หมู่ที่1แบบนี้นะฮะ ที่1นะครับทีนี้เวลาเขาเกิดเป็นสารประกอบ นะครับโคเวเลนต์เนี่ยแสดงว่าอิเล็กตรอนมันต้องแชร์ร่วมกันเนี่ยนะครับเขาจะต้องเอาอิเล็กตรอนคู่แต่ละคู่เนี่ยมาแชร์ร่วมกัน แชร์ร่วมกัน เห็นไหมฮะ ได้เป็นพันธะเดี่ยวที่ต่อกับไฮโดรเจนนะครับส่วนคาร์บอนนะครับก็จะแชร์มากับไนโตรเจนอย่างละ1นะครับ เกิดพันธะแบบนี้นะครับ ส่วนไฮโดรเจนเองนะครับที่ติดกับ ไนโตรเจนนะครับก็จะแชร์ร่วมกันนะครับแชร์ร่วมกัน สังเกตนะครับ เราจะเหลือคู่อิเล็กตรอน1คู่นะครับคู่อิเล็กตรอน1คู่ ถ้าเราเขียนแบบเส้นเนี่ยนะครับเขียนแบบเส้นก็จะได้แบบนี้ นี่เขียนแบบเส้นนะครับแต่ละคู่เนี่ยเราจะขีดเป็น1พันธะนะครับแต่ละคู่ขีดเป็น1พันธะ ถ้ามี2คู่ก็ขีดเป็นพันธะคู่นะครับถ้ามี3คู่ก็ขีดเป็นพันธะ3นะครับ ทีนี้ เขียนแบบเส้นเนี่ยนะครับเราสังเกตว่าอิเล็กตรอนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราเขียนแบบผสมแบบลิวอิสแบบผสมเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบเส้นแล้วก็แบบจุดผสมกัน ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับดังนั้นเวลาเขียนลูกเรียนเขียนให้ถูกนะครับเขียนให้ถูก นะครับ โอเค อันนี้คือแบบลิวอิสนะครับ แบบลิวอิสก็คือเขียนแบบจุดและแบบเส้นผสมกัน โอเคนะครับต่อไปครับ แบบย่อ นะครับแบบย่อ เมื่อกี้เราเขียนแบบเส้นนะครับ แบบจุดนะครับแบบผสมนะครับซึ่งเรียกว่าแบบลิวอิสนั่นเองนะครับทีนี้เราจะเขียนย่อนะฮะเราเขียนย่อก็คือไม่เขียนพันธะนะครับระหว่าง C ต่อกับ H นะครับ แล้วก็เขียนเส้นระหว่าง C กับ C กับธาตุอื่นด้วยนะครับแล้วก็พันธะคู่หรือพันธะ3ในหมู่ฟังก์ชันเข้ามาเป็นองค์ประกอบตัวอย่างรู้สึกจะ เป็นไงครับ ดูตัวอย่าง ใช้เส้นสีไหนดี สีเหลืองแล้วการอธิบาย ยึดตามคุณนะ สังเกตนะครับ C ชุดแรกนะฮะ C ชุดแรก นะครับนี่คือ C ตัวแรกนะฮะ ตัวที่2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6นับแบบนี้ใช่ไหมครับ นับ6ใช่ไหมครับ สังเกตครับไอ้ C เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ มันก็พบ C ตัวนี้ด้านบน C ตัวนี้ด้านล่าง 3C ตัวเนี้ยนะครับ 3C ตัวนี้ถูกเกาะด้วย H3 ตัวนี้นะ CH3 เห็นไหมฮะโอเคไหมครับ ผ่านนะครับ ต่อไปครับ C ตัวต่อมา C ตัวต่อมาคือตัวนี้นะฮะ นะครับ ต่อไปครับตัวที่เกาะทั้งบนและล่างเนี่ยนะครับเขียนรวบรวมกันเป็น แบบนี้ CH3 ทั้งหมดห้อย2เพราะมีตัวบนและตัวล่างที่เป็น CH ห้อย3นะครับห้อย2แบบนี้นะฮะ แล้วต่อมาครับ CH2 ต่อมาครับ CH เฉยๆนะครับนี่ แล้วก็ถูกล้อมรอบด้วย CH3 ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ CH2 CH3 โอเคไหมครับ ทีนี้เรารวบยอดอีกครั้งหนึ่งก็คือไอ้ CH ห้อย3ตัวนี้ เอามาเขียนรวมกับ CH3 ที่เกาะอยู่กับ C นะครับ ก็จะได้เป็น ห้อยอีกเพิ่มอีกหนึ่งก็จะเป็น C C ก้อนนี้ก็อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ แดงๆ นะครับถูกเกาะด้วย CH3 3 ชุด นะครับ3โมเลกุลนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น CH2 CH CH3 ตามลำดับนะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือย่อให้หมดนะครับย่อเขียนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเขียนแบบย่อนะครับ ต่อไปเป็นแบบเส้นและมุมนะฮะแบบเส้นและมุม เส้นและมุมเนี่ยเราจะเขียนเป็นลักษณะฟันปลานะครับแบบซิกแซกนะครับ เช่นอะไรเช่น CH3 CH3 C ต่อด้วย CH2 ต่อด้วย CH3 นะครับมีกิ่งออกมาคือ CH ห้อย3อันเรานับ 1 2 3 4 นะครับตัวนี้นะครับ 1 2 3 4โอเคไหมครับขีด 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มีตัวกิ่งก็คือตัว CH3 ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะหรือบางคนอาจจะเขียนเป็น แบบนี้เรากิ่งลงมาล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยก็คือ CH ห้อย3นะครับ CH ห้อย3ตัวนี้นะฮะ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็น CH เหตุผลที่เป็น CH เพราะอะไรเพราะไป1แขน2แขน3แขนแล้วก็เป็น4นะครับมันจะครบนับครบ4พอดีอันนี้ก็จะเป็น CH2 นี่ CH3 นี่นะ นี่ก็อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ CH3 ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะปลายตรงนี้นะฮะ อีกรอบนะครับตรงนี้ก็จะเป็น CH 3นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ไปแล้ว1ไปแล้ว2ไปแล้ว3ก็จะเป็น CH นะครับตัวนี้ไปแล้ว1ไปแล้ว2นะครับเหลือ2 CH 2ตัวนี้ไปแล้ว1ก็จะเป็น CH 3นะครับส่วนตัวนี้นะครับมุมนี้ไปแล้ว1ก็จะเป็น CH 3โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแบบเส้นนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือเป็นแบบพวก แบบทรงโมเลกุล3มิตินะครับทรงโมเลกุล3มิติก็อย่างที่ครูทำให้ดูนะครับทรงโมเลกุล3มิติแบบแรกคือเป็นพันธะเดี่ยวนะครับพันธะเดี่ยวจะมีลักษณะเป็นทรงสีหน้านะครับมุมกลาง109.5 องศานะครับแบบแรกคือพันธะเดี่ยว นี่คือแบบแรกนะฮะสมมติให้เป็น C ต่อพันธะเดี่ยวทั้งหมดสิ โอเค นี่นะฮะเราสังเกตนะครับ อันนี้คือพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะฮะหมายถึงว่าเอา C อะตอมตรงกลางเป็นกลาง นะครับ จะมีต่อด้วยพันธะเดี่ยวทั้งหมดมันจะเป็นทรงสีหน้านะฮะทรงสีหน้าหมายความว่าไง ทรงสีหน้าถ้าเรามองนะฮะ มอง นะครับสังเกตนะครับจะมีสีหน้านะครับหน้าแรกก็คือฐานมันนะครับฐานเป็นหน้าที่1หน้าที่2ก็คือด้านซ้าย มือนะครับ ระหว่างหน้านี้นะฮะ จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ด้านที่3นะครับตรงนี้ ก็ด้านที่4ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าทรงสีหน้านะครับ โอเคนะครับมุมระหว่าง2มุมระหว่าง3นะครับ แต่ละมุมเนี่ยนะครับจะกลางเท่ากันก็คือ 109.5 องศานะครับ มีอะไรโชว์ไหม ไม่มีนะครับครูทำไม่เป็น <laughs> โอเคอันนี้คือแบบพันธะเดี่ยว โอเคนะครับต่อไปกรณีที่เป็นพันธะคู่ พันธะคู่เขาบอกว่ายังไงพันธะคู่นะครับ กรณีที่เป็นพันธะคู่เนี่ยนะครับจะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบนะครับกลาง120 องศานะครับพันธะคู่ ดูพันธะคู่เป็นยังไงบ้าง สังเกตนะฮะพันธะคู่ นะฮะ คำว่ามุมกลางเป็นสามเหลี่ยมแบนราบสามเหลี่ยมแบนราบหมายถึงอะไรหมายถึง นี่นะฮะก้อนนี้นี่นะฮะ นี่เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแบนราบนะครับ สามเหลี่ยมแบนราบมุมกลาง120มุมนี่นะฮะกลาง120นี่นะฮะมุม นี่นะครับ นี่ตรงนี้120 120นะครับก็จะรวมกันเป็น360ก็ครบวงกลมพอดีนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ นะครับ นี่สามเหลี่ยมแล้วก็แบนราบลงไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ แบบสุดท้ายคือแบบพันธะ3พันธะ3นะครับพันธะ3ก็คือ พวกนี้ก็จะเป็น พีระมิดฐาน3เป็น เส้นตรงเป็นเส้นตรงนะครับสามเหลี่ยมแบนราบ นะครับแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นตรงนะครับนี่เส้นตรง นะครับ พวกนี้ก็จะกลางอันนี้มุมนี้กลาง180นะครับเป็นเส้นตรงแบบนี้โอเคนะครับ สรุปนะครับสรุปก็คือในส่วนของการเขียนนะครับ เดี๋ยวครูจะให้การบ้านไว้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในกลุ่มนะครับ ในส่วนของการเขียนสูตรโครงสร้างนะครับเราก็จะเขียนออกมาในรูปของลักษณะนะครับได้ออกมาเป็นแบบ โซ่ตรงแบบโซ่กิ่งนะครับแล้วก็แบบวงนะครับเขียนมาได้3ลักษณะนะครับซึ่งการเขียนเนี่ยก็จะเขียนได้ทั้งแบบลูอิสนะครับแบบลูอิสนี่ก็จะเป็นแบบจุดนะครับแบบเส้นแล้วก็แบบผสมนะครับแล้วก็การเขียนแบบย่อนะครับ แบบย่อก็จะมีนะครับไม่เขียนพันธะระหว่าง C กับ H นะครับ แต่พันธะระหว่าง C กับธาตุอื่นต้องเขียนนะครับรวมถึงพันธะเดี่ยวพันธะคู่ด้วยนะครับ แล้วก็เขียนแบบเส้นละมุมนะครับก็คือเขียนแบบซิกแซกนั่นเองแบบฟันปลานะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกพันธะแบบ3มิตินะครับพันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามนะครับอันนี้ก็คือสรุปนะครับคร่าวๆให้ฟังนะครับโอเค ถ้ายังไงแล้วก็นะครับเตรียมตัวเรียนวิชาอื่นต่อไปนะครับผมในส่วนของวิชาครูเคมีหัวข้อที่ 12.2 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากมีอะไรสงสัยก็ทักเข้ามาถามนะครับผมขอบคุณครับ